ให้เมบอท เอ ไอ อัจฉริยะช่วยตัดสินใจให้คุณ เมบอทกำลังเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของคุณ
เม เธอพอมีวิธีไหนมั้ยที่ให้ยอดถึงห้าล้านซับโดยที่ไม่ต้องคงคอนเซ็ปต์ว่าโสด
สำหรับคุณยี่หวา ควรใช้ความโสดเป็นจุดขายจะดีที่สุด
สวัสดีครับพี่มะเดี่ยวชูเกียรติ ศักดิ์วีระกุลนะครับผู้กำกับภาพยนตร์เรื่อง MONDO ครับผม
สวัสดีครับ พีช วิชญ์วิสิฐนะครับ รับบทเฮียไดครับผมในเรื่อง MONDO ครับผม คือพอเวลาพี่มะเดี่ยวชวนมาเล่นหนังอะส่วนใหญ่คือเราไม่ค่อยไม่ค่อยมีคำถามว่าแบบเล่นเป็นอะไรทำอะไรต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือพอชวนมาก็แบบ
มามามึงมาอะไร
เออใช่อะไรประมาณนั้นอะไรเงี้ยก็แล้วก็สนุกก็คือเราก็จะเราก็จะเจอว่าในบทเนี่ยมันมีอะไรที่ท้าทายเราบ้างอะไรเงี้ยแล้วมันมีตรงไหนที่เราสามารถที่จะเออเสนอขาย <laughs> ความเป็นตัวเราหรือว่าสิ่งที่เราคิดมาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ทำงานกันจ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 นเก็ตกันแล้วว่าจะไปทางไหนอะไรเงี้ยครับ
อืม มันก็แตกต่างจริงๆไซไฟเนี่ยเคยทำอย่างสิบสามเกมสยองเนี่ยก็จะมีความไซไฟนิดๆอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเออในปีช่วงยุคนี้เทคโนโลยีมันทำให้แบบเราเราทำ ซี จี ทำอะไรได้ได้เติมจินตนาการเราได้มากขึ้นเราใกล้ชิดกับกับไซไฟอยู่เยอะมากๆอยู่แล้วอย่างไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียที่เราเล่นสิ่งที่เราปัดดูปัดดูแต่จริงๆสิ่งเหล่านี้มัน shape ความรู้สึกนึกคิดเราโดยไม่รู้ตัวแล้วเราก็อยากบอกเล่าเรื่องพวกนี้ว่าแบบเออในโลกยุคนี้กับคนที่กำลังเผชิญกับทางเลือกหลายๆทางซึ่งสำคัญมากคนในอายุแบบยี่สิบห้าไปปลายถึงสามสิบอย่างเงี้ยคุณ take ชีวิต seriously กันกันขึ้นมามากแล้วว่าคุณกำลังแบบพ้นจากวัยวัยรุ่นไปแล้วแล้วคุณจะต้องเผชิญกับอะไรมั่งกับชีวิตการงานอ่าเงินทองครอบครัวความรักทุกสิ่งทุกอย่างมันกลายเป็นเรื่องจริงจังขึ้นมาเลยในในในวันที่คุณอายุเท่านี้นอกจากเรื่องการตัดสินใจโดยตัวเองแล้วแบบคุณยังมีบอทมีอะไรโผล่เข้ามาอีกที่มันพร้อมจะมาแทนที่คุณได้หรือเปล่าหนังเรื่องนี้น่าจะเป็นแบบประเด็นที่สังคมและคนน่ะน่าจะสนใจเยอะแล้วตัวเราเองอ่ะสนใจแล้วก็เขียนมันออกมาได้ดีด้วย
โอ้ยเก่งจังเลย
เขียนตัวเองก็เขียนเก่งจังเลย ไม่นะเออรู้อยู่แล้วว่าว่าบอทไม่ไม่รู้จักเราจริงๆหรอกแต่มันรู้แค่ว่าเราดูอะไรนั่นนี่นู่นอะไรแต่แบบเรื่องการตัดสินใจเรื่องความรักมันใช้ความรู้สึกเป็นตัวนำความรักเวลามีเหตุผลมาเกี่ยวข้องมันก็จะไม่ใช่ความรักแหละความรักเนี่ยจะว่ามันไม่มีเหตุผลมันไม่ถูกต้องมันเป็นเรื่องการอารมณ์นำมันก็ไม่ได้ผิดเสมอไป เพราะเวลาแบบว่าคุณคุณผิดพลาดแล้วคุณต้องการให้อภัยเออมันมันใช้เหตุผลหรือเปล่าล่ะ
อืม
ใช่ไหมล่ะในในมุมของความรักที่แบบเหตุผลไม่ใช่สิ่งที่ดีเออดังนั้นแบบว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักเชื่อว่าตัวเองตัดสินใจได้ดีที่สุดและพร้อมรับผลการกระทำนั้นมากที่สุด ทำมง งงลงมามงหรือสวมเขามึง <laughs> อะไรเงี้ย
ของพี่จะรู้สึกว่าเอ่อถ้าในถ้าเป็นในเรื่องการตัดสินใจก็จะเห็นด้วยกับพี่มะเดี่ยวในเรื่องที่ว่ามันไม่มีใครเข้าใจเราเท่าเท่าเท่าตัวเราเนาะแต่ถามว่า AI มันมาช่วยเราเลยไม่ได้เลยเหรออะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าจริงๆในแง่ของวิธีการมันก็อาจจะเป็นไปได้นะบางทีเราแบบเราจะง้อแฟนยังไงดีหรือว่าแบบด้วยวิธีนู้นมันก็เรามันอาจจะเข้ามา integrate หรือแบบเข้ามามีส่วนร่วมกับชีวิตของเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นมันก็มันก็อยู่ในชีวิตประจำวันเราแหละแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องการตัดสินใจในเรื่องการใช้ความรู้สึกก็ต้องเป็นตัวเรา
ขอบคุณชาวเมเจอร์ที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับผมก็หนัง MONDO รักโพสต์ลบลืมจะเข้าในวันที่
สิบ สิงหาคมนะครับมีเรื่องราวสนุกๆนะครับมีหลากรสชาตินะครับแล้วก็มีอะไรหลายอย่างที่มากกว่าที่ตัวอย่างเห็นต้องเข้าไปติดตามกันดูครับผม
ครับโดยเฉพาะที่ Major Cineplex นะครับทุกสาขาครับผม
ใช่แล้ว
ที่นี่คือห้องเอาไว้สำหรับดูต้นแบบของโปรเจกต์ใหม่ของเรา
ถ้าวันนั้นอะเราปรึกษาใครสักคนอะที่เป็นคนจริงๆอะ มันจะเป็นแบบนี้อยู่ไหมอะ